ครับผมก็มาอยู่ตรงสามแยกพระประแดงอาเขตนะครับ ฝั่งนี้เป็นตลาด ตลาดนัดตรงแยกพระประแดงอาเขตนะครับ ตรงนี้ผมมาหลายรอบนะครับ แต่ว่าช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้มานะครับท่านผู้ชม คือตลาดนี้มันเป็นตลาดนัดมือสองในวัน อาทิตย์นะครับ แต่ว่า อ่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ต้องบอกท่านผู้ชมว่าส่วนที่เป็นตลาด มือสองจะอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ของเก่า <laughs> ของเก่ามือสองนะครับ ก็มีนะครับตลาดนี้ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ
ผมไม่รอหรอก
เป็นของเก่านะครับ ถ้า ลูกค้าอยู่แถวทาง เขตพระประแดงนะครับ พระประแดงก็แนะนำให้มาเดินตลาดนี้ได้นะครับ มีทั้งของเก่าแล้วก็พระเครื่องนะ รู้สึกพระเครื่องก็มีนะ แผงพระก็มีนะครับ ผมมาประมาณสักทุ่มหนึ่งนะ วันนี้ก็ ฝนไม่ตกนะครับ ผมจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เพลงมาแรกๆเลย นะครับ เขตพระประแดงนะครับ อยู่ทาง สามแยกพระประแดงอาเขตนะครับ วันอาทิตย์ก็มาเดินได้นะครับตลาดนี้ มันก็มีทั้งตลาดเสื้อผ้านะจริงๆแล้วตลาดนี้ ด้านในจะเป็นตลาดเสื้อผ้านะครับ ฝั่งโน้นเลยนะ เข้าไปด้านในเลยนะ ตลาดเสื้อผ้าฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ โอ้โห ผมจะติดลิขสิทธิ์ไหม ลำโพงแนวแนวญี่ปุ่นนะครับ ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ผมมาที่นี่ประมาณสักสามครั้งได้ นะประมาณสองสามครั้งนะครับ คือ ที่ไม่ได้มาเพราะว่ามัน มันเป็นตลาดไม่ใหญ่เท่าไหร่อะนะตลาดเล็กๆนะครับ แต่มันจะเป็น ตลาดเสื้อผ้ามือสองซะมากกว่านะครับ ฝั่งด้านในนะครับ เป็นเสื้อผ้ามือสองกว้างกว้างเยอะเลยฝั่งโน้นนะ แล้วก็จะเป็นของกินนะครับ โอ้นี่นี่ วันนี้มามืดหน่อยนะครับท่านผู้ชมอาจจะ อ่ามองไม่ชัดสักหน่อยนะครับ นี่ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ อยู่ฝั่งทางพระประแดงนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายฝั่งนี้ไปก่อนนะ เครื่องมือช่างพวก อ่า หลากหลายครับ แต่รู้สึกว่าจะเป็นของเก่าแบบเก่ามากเยอะเลยนะ พวกอะไรพวก เครื่องมือช่างเนี่ยเยอะเลยนะครับ ไปเดินต่อไป นะตลาดนี้ก็เป็นตลาดมือสองที่ อ่าแบกับพื้นอยู่ แค่ส่วนหน้านะครับส่วนข้างหลังก็จะเป็นพวก เสื้อผ้ามือสองนะครับ ประเภทของเก่าก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็จะเป็นพวกรองเท้านะครับ ฝั่งนี้ นะครับก็แนะนำหลายๆตลาดนะครับวันนี้ก็มาตลาดพระประแดงอาเขตนะครับ มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย นะครับอันนี้ก็เป็นส่วน อ่าส่วนที่เป็น อ่าของถมนะครับฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะครับเป็นตลาดของถมส่วนที่อยู่ด้านหน้านะครับก็จะมี ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วส่วนข้างหลังก็จะเป็น ขายแบบเสื้อผ้าประปรายนะครับ ฝั่งโน้นนะครับเป็นเสื้อผ้าด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นตลาดขายพวกเสื้อผ้า พวกของกินก็จะอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชมก็มาเดินได้นะครับวันนี้ผมพาเดินแค่ อ่าตรงส่วนที่เป็น ของเก่านะครับพวกเสื้อผ้าผมไม่เดินไปแล้วกันนะครับ นะครับ
ถูกใจก็ซื้อกันไปไม่ถูกใจไม่ว่ากัน
ตลาดก็จะเป็นแนว
คุณพ่อคุณแม่พี่พี่น้องๆอยู่
แบบนี้นะของกินซะส่วนมากเดี๋ยวผมจะเดินตลาด
ถูก
อ่าของกินแล้วกันนะครับ
บาทอยู่ทางด้านนี้ครับทุกอย่างที่วางอยู่บนแผงยาวเหยียดเราขายเพียงสิบบาท
อันนี้สิบบาทนะ
จับชิ้นไหนก็สิบบาทหยิบจับมาดูกันได้ครับจะเป็นทัพพีตักแกงทัพพีตักข้าว
ของสิบบาทนะครับ บรรยากาศก็ถือว่า
ตะหลิว ช้อนชงกาแฟช้อนสแตนเลสครึ่งโล
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคือมันเป็นตลาด ที่เป็นของกินซะครึ่งหนึ่งนะครับ
กระบวยเมลามีน
แล้วก็เป็นตลาดเสื้อผ้าที่อยู่ด้านหลังนะครับอีกครึ่งหนึ่งนะ
กระชอนลวกเนื้อกระชอนลวด รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ขาย
เสื้อผ้าแฟชั่นของใช้ต่างๆนะครับ
บาท บาทเท่านั้นนะครับหัวกระต่ายก็มี
ก็มาเดินได้นะครับผม
ที่กรองกะทิ
โอเคครับ